ถ้าพูดถึงเรื่องของประสบการณ์การเต้นดิฉันเชื่อว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น B-boy B-girl แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเข้าบรรจุสู่การแข่งขันซีเกมด้วย
ค่ะ
ถามคุณสุธาสินีนิดนึงว่า แล้วจริง ๆ เราพร้อมถึงขั้นที่แข่งเป็นกีฬาแบบนี้มากน้อยขนาดไหนคะ
โอ้เรามีนักกีฬาเก่งเยอะนะคะแต่ถ้าถามว่าความพร้อมต้องถามคุณอนุชา
ค่ะ
คุณก็เป็นดาว TikTok คนหนึ่ง
<laughs> การเต้น
คุณเคยคิดจะเอา
<laughs> ครับ
เบรกกิ้งเข้าไปโชว์ใน TikTok บ้างไหมคะ
เออก็เป็นดาว TikTok แต่ว่าไม่เคยเต้นโชว์นะ
เพราะคุณน่าจะเกิดยุคนั้นเพราะเขามีมานานแล้ว
ครับ ยังไม่เคยเต้นโชว์เลยครับคุณใน TikTok
ยังไม่เคยเต้นโชว์ เดี๋ยวไปฝึกดูนะคะเพราะว่ามันจะต้องฮอตแน่นอนใน
ต้องฝึกแต่จริงๆแล้ว
มันต้องมีมาตรฐาน
ซีเกม
แต่จริงๆแล้วการเต้นของคนไทยมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วแต่ว่าจะ
ด้วยนะ คุณ
อ่ะโชว์สิหยกหยก
เต้น <laughs> แต่ว่าจะเต้นออก step หรือว่าจะเต้นได้เรื่องได้ราวหรือเปล่าก็ต้องอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ก็ถ้าอยากดูคุณอนุชาเต้นไปดูใน TikTok ของคุณ
TikTok นะครับ
อันนี้ไม่ได้เน้น
อนุชา
อ่า
มาตรฐานเน้นหน้าตา
<laughs>
เน้นขำๆนะคะอ่ะคือ
ครับ
แดนซ์สปอร์ต หรือที่เราเรียกว่า breaking เนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นครั้งแรกเลยที่ถูกบรรจุในซีเกมนะคะ
อืม
และนักกีฬาไทยมีความหวังด้วยนะคะ
โอ้
เขาให้เราส่งไปแข่งได้
ค่ะ
ทั้งหมด 4 คนนะคะ
อืม
แต่ว่า ดูลักษณะของการแข่งขันก่อน มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะถ้าใครนึกภาพไม่ออกแบบ
โอ้โห
ใช่ๆเราจะนึกถึง เต้น
street dance อะประมาณแนว
อา
อ่า
นั้นนะคะ
ถ้าปัจจุบันเขาจะมี K-pop มีอะไรแต่อันเนี้ยจะค่อนข้างที่จะต้องใช้ร่างกายมากกว่า
ใช่ค่ะ แล้วความแข็งแรงเนี่ยต้องเน้นเลย
ค่ะ
มันจะมีในโอลิมปิกที่ปารีส 2024 ด้วยนะคะ ในการแข่งขัน ในประเภท breaking หรือว่า break dance เนี่ยนะคะคือเราเรียกกันง่ายๆคือ
ครับ
break dance อะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะเรียกกันตามภาษาอย่างเป็นทางการคือ
อืม
breaking
อืม
นะคะ แต่เรารู้จักในนาม break dance ใช่ไหมคะ
ครับ
ในซีเกมครั้งนี้ มันมีแข่ง B-boy แล้วก็ B-girl นะคะ ก็คือมี 2 เหรียญทอง ส่งนักกีฬาได้ชาติละ 4 คน แล้วตอนนี้มี 6 ชาติ ที่เขาจะไปแข่งขันกันในซีเกมนะคะอ่ะบอกว่าแน่นอนมีไทย
ค่ะ
มีเจ้าภาพนะคะ แล้วก็มีเวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย 6 ชาติเนี้ยแล้วความหวังของเราเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะนักกีฬาเราเก่งนะคะ
ครับ
เราไปดูนักกีฬาคนแรกของเราก่อนนะคะ นักกีฬาคนแรกของเราเนี่ยฉายาชิโน่ ตอนนี้เขาซ้อมอยู่ที่สมาคมลีลาศแห่งประเทศไทย งงใช่ไหมว่าทำไม breaking มันไปรวมอยู่กับสมาคมกีฬาลีลาศ
ก็เต้นเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เต้น
ไหม <chuckles> แต่เต้นคนละท่า <laughs> ครับ
<laughs> อ่ะลักษณะแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยความแข็งแรงประมาณนี้เลยสำหรับ breaking นะคะนี่คือชีโน่ชินวุฒิจันทัตรัตน์นะคะ
อืม
อายุ 38 ปีแล้วมือหนึ่งของไทยนะคะ
ครับ
ผ่านการเต้นล่ารางวัลทั้งไทยแล้วก็นานาชาติมากว่า 23 ปี
อืม
โอ้โฮ
ประสบการณ์ของประเทศไทยในการที่มีนักเต้น B-boy B-girl นี่น่าจะกว่า
ครับ
20 ปีแล้วนะ
ค่ะ
อืม
คะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าการเต้นชนิดนี้กำเนิดมาตอนไหนประมาณ 1970 น่ะ ย้อนกลับไปค่อนข้างเยอะ
อืม
นาน
นะคะ
นานที
ครับ
หลายๆ คนเขาก็จะรู้จักนะคะรุ่นคุณพ่อคุณแม่
เดียวค่ะ
<laughs> เอาจริงๆเราก็เคยได้ยินมานะแต่ว่ายังเรื่องของการบรรจุเข้าไปในการแข่งขันกีฬาระดับสากลแบบเนี้ยอาจจะยังเป็นเรื่องใหม่
ค่ะ ใช่เป็นครั้งแรกแล้วเป็นครั้งแรกของโอลิมปิกด้วย
เออ ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะมาดูอีกคนนึงนักกีฬาของเรานะคะทีโฟลค่ะกันตพลรอดสะอาดกันตพลเนี่ยอายุ 28 ปีนะคะประสบการณ์การเต้นก็มีมากว่า
อืม
14 ปีแล้ว
ครับ
นะคะ นี่ก็เป็นตัวจี๊ด1ใน 2 คนในประเภท B-boy
ค่ะ
อืม
ที่จะไปแข่งขันล่าเหรียญทองในกัมพูชานะคะ ดูลีลาเขาก่อน
เอาต้องแข็งแรงทุกส่วนนะแล้วก็ต้องเป็นการจัดเรื่องของร่างกาย
ใช่ค่ะ
ระเบียบ
แขนขา
ค่ะ
ร่างกาย
เนี่ยให้ดูสวยดูได้ท่าแบบเนี้ยค่ะ
โอ้ผมนึกถึงยิมนาสติก
ใช่
floor exercise เหมือนกันนะคล้ายๆกันนะ
มันก็มีความ ใช้ร่างกายทุก
<chuckles>
หมวดหมู่เหมือนกันนะคะ
ใช
เออ
กล้าม่เนื้อมันได้ใช้หมด
ครับ
เขาจะมีท่าหยุดของเขาด้วยนะคะ
อืม
อีกคนนึงค่ะไปดูนักกีฬาหญิงของเรานะคะคนนี้น้องซาบะอารีรัตน์นุ่มโตค่ะอายุ 25 ปีนะคะ มีพื้นฐานการเต้นมาก่อนเพราะว่าเธอชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มาปรับการเต้นเป็น
ค่ะ
B-girl เต้นมานานประมาณ 5 ปีละ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยที่ไม่มีในภาพนี้คือน้องไม่สบายอยู่นะคะคือนุชชี่ธนาวดีสุทธิสิริตอนนี้พักรักษาเพราะว่ามีอาการป่วยอยู่นะคะ คือ ทั้งหมดทุกคนอยู่ภายใต้การควบคุมของกอนซ่าละอองยศวงเงินค่ะซึ่งถือว่าเป็นนักเต้นไทย แล้วก็เป็นโค้ชด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโค้ชของทีมชาติไทย
ค่ะ
ลีลาของทั้ง3คนนี้ก็น่าจะทำให้เราได้เห็นความแข็งแกร่งนะคะไปฟังเสียงของนักกีฬาเบรกกิ้งของไทยไงนะคะว่า
อืม
สำหรับซีเกมครั้งนี้พวกเขามีความพร้อมยังไงบ้างค่ะ
ฝึกซ้อมเฉพาะตัวผมก็จะเป็น ทำให้แรงมันเสถียรมากกว่า เพราะว่าผมก็อายุค่อนข้างมาก <laughs> ในการลงครั้งนี้ก็จะพยายามรักษา maintain เรื่อง stamina ให้มันดี แล้วก็เรื่องสติในการทำท่าต่างๆ ความ flow อะไรเงี้ย อันนี้ก็สำคัญที่สุดสำหรับผม เพราะว่าจริงๆ ข้อเด่นผม มันคือการ flow แต่ว่าถ้าแรงมันดีใช่ไหมฮะมันก็จะสามารถปล่อยท่าที่มัน เขาเรียกว่าไงเหมือนแบบว่า คาดไม่ถึง เป็นท่าที่แบบคนอื่นคาดไม่ถึงตรงนั้นนะครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ <laughs> รู้สึกดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนด้วยที่มีส่วนร่วมทำให้มันเกิดขึ้นตอนนี้ ก็ เหมือนเป็นโอกาสดีของประเทศไทยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ เป้าหมายมันก็ต้องแอบหวังเนาะมันก็มีค่ะ มีหวังสูงมากแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราทำเต็มที่แล้ว แล้วเราก็ไปในนามตัวแทนประเทศไทย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนในกีฬาต่างๆด้วยค่ะ
ค่ะสองคนนี้คือน้องซาบะกับน้องชีโน่นะคะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงการแข่งขัน ที่เรียกว่า breaking ในซีเกมเขาแข่งกันอย่างนี้
อืม
แล้วจะดูยังไงตัดสินยังไงใช่ไหมคะ
อ๋อมีอะไรเป็นเกณฑ์
อา
คือรอบแรกเนี่ยเขาจะให้ออกไปเต้น
ครับ
ค่ะ
พร้อมกัน แล้วก็กรรมการจะดูแต่ละคนแล้วจัดอันดับให้คะแน
อืม
นไปพร้อมกันเลย สมมติมี 6 คนใช่
เต้นพร้อมกัน 6ประเทศอย่างเงี้ย
6 ประเทศเนี่ยประเทศส่งได้ประเทศละ 2 ก็คือ
ค่ะ
ครับ
12 คนใน 12
12 คน
อืม
คนเนี่ยจัด ranking เสร็จจะคัดเอา
ค่ะ
8 คนมา ใคร ranking สูงสุด 8 คนแล้วก็มาไขว้ประกบคู่
อืม
ประกบคู่เนี่ยเป็นการ battle กันละ
อืม
อื
อาจจะ
ม
มือวางอันดับ 1 เจออันดับ 8 battle กัน
ค่ะ
อืม
ใครชนะก็ผ่านเข้ารอบไปลึกๆ รอบรองชนะเลิศไป
แพ้คัดออกแล้ว
ได้แพ้คัดออกนะคะ
อืม
แล้วก็ดูว่าใครจะได้เหรียญทอง
อืม อืม
เนี่ยลักษณะการ battle เขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ประกบคู่เจอกัน
อืม
แต่ละคนโชว์ 40 วิ 40 วิจบ โยนให้เพื่อน
อืม
แล้วดูว่าใครจะมีความคิดสร้างสรรค์ คือเกณฑ์การให้คะแนนเขาเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
อืมอืม
ดูที่ ขอบเขตด้านร่างกาย ความหลากหลาย
ครับ
ความสามารถในการสร้างสรรค์บุคลิกลักษณะการแสดงออกแล้วก็การแสดงออกทางดนตรีด้วย
อืม
เพราะมันต้องใช้ดนตรีในการผสมผสานกับท่าทางใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ทุกคนก็ต้องโมท่าทางเข้าไปกับเพลง แล้วก็ ท่าบังคับเขาก็มีนะคะ คือท่าบังคับ
ค่ะ
อืม
มันก็ต้องจำเป็นต้องทำมันจะมี 4ท่าด้วยกัน
ครับ อ๋อมีท่าบังคับด้วย
มีท่าบังคับนะคะ
ครับ
คือท่าแรกคุณอนุชาก็อาจจะปวดกระดูกก๊อบแก๊บได้นะคะ ท่าแรกเลยคือ
<laughs>
top rock top rock
ครับ
ค่ะ
คือยืนเต้นอะแบบยืนเต้นออกมาเหมือนเป็น
ยืน
โชว์ step ก่อนอะ
ครับอยากให้คุณสุธาสินีนี่
อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะได้นะ
อธิบายหน่อย
พร้อมจะดูป่ะ
ยังไงครับ Top Rock Top Rock เป็นยังไง
อาจจะ <chuckles>
ผ่านเถอะอายนะคะ
<laughs>
แล้วก็อาจจะมีต่อมาคือ footwork ดู
ครับ
ค่ะ
step ขานะคะการก้าวการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ power move power move เนี่ยมันคือการแสดงความแข็งแกร่งของร่างกายอาจจะเป็นการหมุน
ครับ
หมุนขาหมุนด้วยศีรษะอะไรก็ตามที่เขาควงๆนะคะ
อืม
ไอ้นั่นคือการโชว์ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ
อืม
แล้วสุดท้ายมันจะไปหยุดที่ท่า freeze อะ
ก็คือหยุดนิ่งเลย
คือเหมือน แบบตีลังกาขึ้นไปแล้วก็เท้าค้าง
นิ่ง
อันนี้คือท่าหยุด
อื
ลักษณะนั้นนะคะ
ม อันนี้ก็มี
เขาจะ มีท่าที่ต้องแสดงออกแต่ว่าสามารถทำให้มันกลมกลืนมันกลมกล่อมยังไงนั่นแหละ
ครับ
นะคะ
คือมีหลายท่าจริงแล้วก็ความยากและความง่ายของแต่ละท่าเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะ
ใช่
ค่ะ
ใช่
แต่อยากจะรู้ว่ามันมีตัวคูณความยากไหมเหมือนยิมนาสติกเนี่ยท่าแต่ละท่าก็จะมีตัวคูณความยากที่แตกต่างกันกระโดดน้ำก็แตกต่างกันแต่วันเนี้ยมันจะมีความยากความง่ายคะแนนมันจะเท่ากันไหมอะครับ
ใช่ นั่นแหละสิก็คือแต่เรื่องเกณฑ์การตัดสิน ทางเราบอกว่าไม่กลัวนะเพราะว่าเชื่อว่าเป็นการตัดสินที่น่าจะมาตรฐาน
อืม อืม ครับ
ค่ะ
หลายๆคนก็กลัวเหมือนกันว่าการตัดสินกีฬาที่แข่งขันแล้วต้องตัดสินด้วยสายตาเนี่ยมันจะกระทบกับเหรียญเราหรือเปล่า
อื มๆๆ
ฟังเสียงของโค้ชของเราค่ะ
ครับ
วงการ เบรกกิ้ง มีมาสักระยะใหญ่ๆครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นการแข่งขันอะไรพวกนี้มีมาอยู่แล้วครับ เราแข่งไปกันมาอยู่แล้วยิ่ง Southeast Asia นี้เราไปไปมาๆกันเป็นเพื่อนกันแบบแข่งกันมาพักใหญ่แล้วครับ ก็เมืองไทยเราก็ใน Southeast Asia ก็ชนะมาเยอะครับ อย่างนักกีฬาเราที่สองคนนักกีฬาเราสองคนที่ เป็นผู้ชายก็ไปชนะงานใน Southeast Asia กันมาเยอะแยะแล้วเหมือนกันครับผม
แต่ผมคิดว่าหลังจากนี้มันน่าจะเยอะกว่าเดิมครับ เพราะว่า ตอนนี้มันได้ออกสื่อออนไลน์ใช่ไหมครับ เยอะแบบว่าได้เริ่มมีการถ่ายแข่งขันเป็นกีฬาอะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะมีเด็กรุ่นใหม่ น่าจะสนใจกับสิ่งนี้เยอะขึ้นครับ แล้วก็ขอให้สนับสนุนพวกเราแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะในซีเกมคือสตาร์ทให้เราได้เห็นก่อนว่า
ครับ
ความสามารถของนักกีฬาเราประมาณไหน แล้วชุดนี้ค่ะจะไปแข่งเอเชียนเกมด้วยเอเชียนเกมก็มีแข่งนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เอเชียนเกมที่จีน แล้วใครที่ได้เหรียญทองเอเชียนเกมจะได้สิทธิ์ไปโอลิมปิกที่ปารีส
อื
อ๋อ
เส้นทางมันเป็นแบบนั้น
มค่ะดี
ครับ
นะคะ
จังเลยได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วยมา
ค่ะ
อืม
เป็นกีฬาแล้วก็ได้เป็นตัวแทนของประเทศด้วยและถ้าประสบความสำเร็จมันจะแบบมี
อืม
ใช่
ความสุขมาก
คือมันเป็นกีฬาของคนยุคใหม่คือ
ค่ะ
IOC หรือว่าคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเขาก็พยายามจะหากีฬาที่มันสามารถทำให้เยาวชนหรือว่าคนทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
มีความสนใจเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วไอ้กีฬาประเภทแดนซ์เนี่ย
ครับ อา
มันไปโดนใจ
ครับ
อย่างก่อนหน้านี้พยายามเอาสเก็ตบอร์ด
ค่ะ
อืม
เอาพวกกีฬา extreme เข้าไปค่อนข้างเยอะนะคะในโอลิมปิก
อืม
และตอนนี้กีฬาประเภทแดนซ์เนี่ยมันกำลังมาละ
อืม
อา
นะคะเดี๋ยวเราดูว่าอนาคตของไทยไปไกลได้แค่ไหนจะไปถึงเอเชียนเกมหรือไปโอลิมปิกหรือเปล่าด้วยนะคะ
ครับ อาเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนด้วยนะครับขอบคุณคุณสุธา
ค่ะ
ค่ะ
สินีนะครับ
ค่ะ